สนับสนุนรายการโดย Go Film มันส์ทุกคัด เมื่อพูดถึงศิลปินร่วมสมัยชาวญี่ปุ่นที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกศิลปะ เราย่อมต้องพูดถึงศิลปินผู้มีชื่อว่า Yayoi Kusama นะครับ หรือที่หลายคนรู้จักเธอในฉายาราชินีลายจุดนะครับ ศิลปินผู้ทำงานศิลปะในหลากสื่อหลายแขนงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานจิตรกรรมคอลลาจนะครับ ประติมากรรมนุ่มนิ่มหรือ soft sculpture ศิลปะแสดงสด ศิลปะจัดวางกับสภาพแวดล้อมหรือ environmental installation นะครับ งานของยาโยยเนี่ยมุ่งเน้นในการนำเสนอสีสันอันหลอนประสาทนะครับ รูปทรงลวดลายซ้ำๆกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลวดลายจุดกลมหรือ polka dot จนทำให้เธอมีฉายานี้นะครับ และลวดลายลวงตาคล้ายระยางจำนวนนับไม่ถ้วน Yayoi Kusama เป็นศิลปินที่บุกเบิกกระแสศิลปะที่ผสมผสานหลากหลายแนวทาง และเป็นศิลปินหญิงชาวเอเชีย ในจำนวนไม่กี่คนที่แสดงงานร่วมกับศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในโลกอย่างแอนดี้วอร์ฮอลนะครับ เคลสออนเดนเบิร์กหรือจอร์จซีเกิลนะครับ คูซามะเนี่ยเกิดในปี 1929 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถึงแม้เธอจะเกิดในครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ที่ทำธุรกิจเพาะชำต้นกล้าและเมล็ดพันธุ์พืช แต่วัยเด็กของเธอก็ไม่มีความสุขนัก เนื่องจากพ่อของเธอเป็นคนเจ้าชู้หลายใจและมักมั่งในกามนะครับ มีชู้ไปทั่วนะครับ แม่ของเธอก็ได้รับผลกระทบจนกลายเป็นคนขี้หึงนะครับ อารมณ์เกรี้ยวกราดโมโหร้ายนะครับ ชอบทุบตีทำร้ายร่างกายของเธอเป็นประจำนะครับ เธอเคยบอกว่าแม่ของเธอเคยส่งให้เธอไปสะกดรอยตามพ่อเขาเวลาออกไปกับชู้นะครับ ในหลายครั้งเธอถึงจะได้เห็นพ่อของเธอมีเซ็ก กับคู่ขาของเขาด้วยตาตัวเอง สิ่งเหล่านี้ส่งผลกับทัศนคติในชีวิตของเธออย่างมากนะครับ คูซามะเคยบอกว่าเธอไม่ชอบเซ็ก แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ลุ่มหลงในเซ็กส์นะครับ เพราะตอนเธอเป็นเด็กเธอได้เห็นพ่อของเธอมีชู้มากมายนะครับ ก็เลยเป็นคนที่หวาดกลัวและไม่กล้ามีเซ็กกับใครเป็นเวลานาน แต่ในขณะเดียวกันความลุ่มหลงเกี่ยวกับเซ็กก็ฝังลึกอยู่ในตัวของเธอมานับตั้งแต่ตอนนั้น คูซามะเนี่ยเกิดในประเทศญี่ปุ่นที่เป็นประเทศที่ เป็นสังคมชายเป็นใหญ่นะครับ ซึ่งมองว่าผู้หญิงไม่ควรทำอะไรนอกจากการเป็นแม่บ้าน ถึงแม้เธอจะหลงใหลในศิลปะนะครับ แต่ทางบ้านก็ไม่อนุญาตให้เธอเรียนศิลปะนะครับ เธอถูกแม่ของเธอห้ามวาดภาพนะครับ เอาสีและกระดาษของเธอไปทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับ แต่เธอก็ต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็ขอร้องแม่ให้เธอส่งให้เธอเรียนศิลปะ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็ไม่ถูกใจงานศิลปะแบบประเพณีของญี่ปุ่น แล้วก็เธอก็มีความหลงใหลในศิลปะอันแปลกใหม่นะครับในนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มันเป็นศิลปะแบบหัวกาหน้าหรือที่เรียกว่าอวองการ์ดนะครับ ในภายหลัง Yayoi Kusama ก็เลยอพยพไปอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ไปทำงานศิลปะในหลากหลายรูปแบบทั้งงานศิลปะแสดงสดงานศิลปะ จัดวางนะครับหลายรูปแบบจนสร้างชื่อเสียงในระดับหนึ่ง นอกจากภาพวาดลวดลายจุดกลมแล้วเนี่ย หลายคนอาจไม่ทราบว่าคูซามะยังทำงานในรูปแบบอื่นๆ เกี่ยวกับประเด็นทางเพศ ที่ได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ในวัยเด็กที่เธอได้รับจากพ่อของเธอนะครับ โดยเธอถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานประติมากรรมจัดวางนะครับ รูปผ้ายัดนุ่นนะครับ ที่เหมือนกับองคชาตหรือจูสีขาวนะครับ เธอก็เอาองคชาตสีขาวเนี่ยแปะติดลงไปบนวัตถุและข้าวของต่างๆรอบตัวนะครับ อย่างเช่นรองเท้าส้นสูงเก้าอี้บันไดนะครับ เป็นถุงเรือพายนะครับ รวมถึงเธอก็ถ่ายรูปไอ้พวกตัวองคชาตสีขาวที่ติดบนพืชบนวัสดุข้าวของเหล่านี้ไปแปะติดบนผนังในจำนวนนับไม่ถ้วนบนวอลเปเปอร์ในห้องแสดงงานของเธอนะครับ นักวิจารณ์ศิลปะบางคนวิเคราะห์ว่าไอ้จูจำนวนนับไม่ถ้วนเนี่ยในผลงานของเธอเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวเซ็กส์และความลุ่มหลงเซ็กส์ไปพร้อมๆกันนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นประสบการณ์ที่เธอได้รับจากภาวะความเป็นชายเป็นพิษ หรือ toxic masculinity ที่เธอได้ประสบพบพานมาในชีวิตนั่นเองนะครับ ถึงแม้จะหนีภาวะความเป็นชายเป็นพิษในสังคมชายเป็นใหญ่ของญี่ปุ่น มาอยู่อเมริกาเนี่ย แต่สภาวะความเป็นชายเป็นพิษที่ว่าเนี่ยก็ตามมาทำร้ายของเธออยู่ดี นะครับ เพราะในสังคมอเมริกาในนิวยอร์กเนี่ย ไม่เปิดโอกาสให้ศิลปินเพศหญิงที่เป็นเอเชียมีความก้าวหน้าในสหรัฐอเมริกานะครับ หนึ่งในหลักฐานของเหตุการณ์ที่ Yayoi Kusama ถูกย่ำยีจากวงการศิลปะอเมริกันจนจิตตกและป่วยทางจิตนะครับ ที่ผมได้เห็นกับตาเนี่ยก็คือผลงาน Aggregation 1000 Boats ในปี 1963 ที่ถูกสะสมและจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ Stedelijk Museum นะครับที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่งไอภาวะความเป็นชายเป็นพิษที่ว่านี้ก็อยู่ในรูปของศิลปินชายนะครับที่มีชื่อเสียง ที่มาขโมยไอเดียของเธอไปใช้อย่างหน้าตาเฉย ทั้งศิลปิน pop art ชื่อดังอย่างเคลสโอเดนเบิร์กนะครับ ที่หลังจากได้เห็นผลงานประติมากรรมผ้ายัดนุ่นรูปจูในนิทรรศการกลุ่มที่เขาและเธอแสดงด้วยกันนะครับ โอเดนเบิร์กก็ทำประติมากรรมนุ่มนิ่มหรือ soft sculpture นะครับที่ทำด้วยผ้ายัดนุ่นรูปวัตถุข้าวของต่างๆออกมานะครับมาแสดงนิทรรศการเดี่ยวของเขานะครับจนกลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เขาอย่างมากและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของโลกศิลปะ pop art นะครับ คูซาม่านี่เคยเล่าเรื่องนี้ในสารคดีคูซาม่า Infinity ในปี 2018 ว่า ในวันเปิดงานเนี่ยภรรยาของโอเดนเบิร์กถึงกับเดินมาหาเธอนะครับที่กำลังช็อก อึ้งกิมกี่อยู่ แล้วบอกกับเธอว่าฉันขอโทษนะยาโยย หรือศิลปิน pop art ตัวพ่อผู้มีฉายาว่าเจ้าพ่อ pop art อย่างแอนดี้วอร์ฮอลเนี่ยก็เป็นอีกคนที่ขโมยไอเดียของคูซาม่าไปใช้หน้าตาเฉยเหมือนกัน โดยหลังจากวอร์ฮอลมาดูนิทรรศการแสดงเดี่ยวของคูซาม่าในปี 1964 นะครับ ที่จะแสดงวอลเปเปอร์รูปประติมากรรมรูปจูจำนวนนับไม่ถ้วนติดบนผนัง วอร์ฮอลก็บอกเธอว่า ว้าว น่าทึ่งมากยาโยย ผมชอบมาก ๆ เลย ก็ดูท่าทางวอร์ฮอลจะชอบงานนี้จริงๆ พอหลังจากนั้นไม่นานวอร์ฮอลก็เอาไอเดียเนี้ยไปทำเป็นภาพพิมพ์ silkscreen รูปวัวจำนวนนับไม่ถ้วนติดเป็นวอลเปเปอร์บนผนัง ในนิทรรศการในปี 1916 แม่งซะเลยนะครับ ศิลปินชายชาวอเมริกันอีกคนอย่างลูคัสซามารัสเองก็ขโมยไอเดียผลงาน Infinity Mirror Room Farley's Field ในปี 1915 ของคูซามะที่เป็นห้องกระจกที่มีทุ่งประติมากรรมรูปจูจำนวนนับไม่ถ้วนสะท้อนเงาเป็นทุ่งหญ้าจูนะครับ มาใช้ในผลงาน Mirror Room ของเขาจนสร้างชื่อเสียงให้เป็นศิลปินโด่งดังอีกคนเหมือนกันนะครับ หลังจากเจอเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหล่านี้ทำให้คูซามะเกิดการจิตแตกหวาดผวานะครับจนต้องปิดประตูหน้าต่างในสตูดิโอของตัวเองมิดชิดนะครับเพื่อไม่ให้มีใครมองเห็นและขโมยไอเดียของเธอไปอีกนะครับสุดท้ายเธอก็สติแตกจนตัดสินใจฆ่าตัวตายแต่โชคดีที่ไม่สำเร็จในภายหลังเธอกลับประเทศญี่ปุ่นอย่างบอบช้ำนะครับไปบำบัดอาการป่วยทางจิตในโรงพยาบาลจิตเวชนะครับและฟื้นฟูจิตใจตัวเองด้วยการทำงานศิลปะจนท้ายสุดก็ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงในฐานะศิลปินระดับโลกผู้ทรงอิทธิพลได้ในที่สุดนะครับนอกจากภาพวาดลายจุดกลม และประติมากรรมองคชาตยัดนุ่นที่เล่าให้ฟังแล้วเนี่ยผลงานที่โดดเด่นเป็นสง่าอีกชุดของยาโยยก็คือภาพวาดและประติมากรรมฟักทองที่มีลวดลายจุดประดับจนพร้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่แสดงใน Japan Pavilion ในเทศกาลศิลปะเวนิสเบลเล่ในปี 1993 นะครับที่เป็นห้องกระจกเงาเต็มไปด้วยประติมากรรมรูปฟักทองสีเหลืองจุดดำขนาดเล็กทั่วห้อง สะท้อนเงาในกระจกจนดูเหมือนมีฟักทองจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ซึ่งตัวยาโยคุซามะบอกว่าฟักทองเนี่ย เป็นตัวตนที่2หรืออัตลักษณ์แทนตัวตนของเธอ หลายคนบอกว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ยาโยใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติและครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ ในการเปิดตัวนิทรรศการครั้งนี้ยาโยยังแต่งตัวในชุดสีเหลืองลายจุด แล้วก็ยืนแจกประติมากรรมฟักทองรูปเล็กๆให้กับผู้เข้าชมงานอีกด้วยนะครับเคยมีคนถามยาโยว่าทำไมเธอถึงใช้ฟักทองในงานของเธอเธอก็ตอบว่าฟักทองมันดูตลกน่าขบขันดีอะ ซึ่งคำตอบนี้เธอล้อเลียนแอนดี้วอร์ฮอลที่กล่าวถึงวอลเปเปอร์รูปวัวของเขาเพื่อเป็นการแดกดันปนเสียดสีที่เขาขโมยไอเดียจากผลงานของเธอนั่นเองครับในทุกวันนี้ผลงานคูซาม่าเนี่ยถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการย้อนหลังในพิพิธภัณฑ์ศิลปะชั้นนำทั่วโลกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่แห่งนิวยอร์กหรือโมมานะครับพิพิธภัณฑ์วิทนีย์พิพิธภัณฑ์เทสโมเดิร์นที่อังกฤษนะครับหรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่ฮิโรชิมานะครับ และตอนนี้มีข่าวดีสำหรับแฟนๆของเธอครับยาโยคุซามะกำลังจัดนิทรรศการแสดงเดี่ยวของเธอที่มีชื่อว่า Yayoi Kusama 1945 to now นะครับ ที่จัดแสดงตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคม 2023 นี้นะครับ ที่พิพิธภัณฑ์กุกเกนไฮบิลบาวในประเทศสเปนนะครับใครมีโอกาสแวะเวียนไปแถวนั้นก็ไปชมกันได้ตามสะดวกนะครับหรือถ้าใครอยากอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคุซามะเพิ่มเติมก็สามารถหาอ่านได้จากบทความยาโยคุซามะราชินีลายจุดผู้ใช้ศิลปะเยียวยาความบอบช้ำจากภาวะความเป็นชายเป็นพิษของผมนะครับ ในคอลัมน์ Art is not art นะครับเว็บไซต์ The Matter กันได้นะครับ ถ้าใครฟังแล้วชอบและถูกใจก็รบกวนกดไลค์หรือ Subscribe ช่อง Art is Art อะไรแม่งก็เป็นศิลปะกันได้นะครับ ในตอนต่อไปก็จะหาเรื่องราวสนุกๆของการศิลปะมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย โกลด์ฟิล์ม มันส์ทุกคัท